ปุ๋ยศักดิ์สยามส่งเสริมเกษตรกรไทยฉลาดใช้ ปุ๋ยศักดิ์สยามปุ๋ยดีมีคุณภาพ
ถ้าจะนึกถึงสถานที่ตากอากาศที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก และหลายคนนึกถึงชายหาดหัวหินเป็นอันดับแรกๆ หัวหินนั้นมีชายหาดที่ทอดยาวตั้งแต่ทิศเหนือจรดทิศใต้ อีกทั้งชายหาดที่อยู่บริเวณใจกลางเมืองหัวหิน มีหาดทรายที่ขาวละเอียดที่สุด แต่ก็ยังมีชายหาดอีกแห่งหนึ่งที่มีเสน่ห์ร่มรื่นและสวยงามไม่แพ้กัน นั่นคือชายหาดสวนสนประดิพัทธ์ สวนสนประดิพัทธ์หรืออีกชื่อที่คนในพื้นที่อำเภอหัวหินเรียกกันว่าสวนสน นั่นเพราะตลอดแนวชายหาดจะมีทิวต้นสนประดิพัทธ์ทอดยาวให้ความร่มรื่น ที่นี่ไม่ได้คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวมากนัก และไม่ได้พลุกพล่านไปด้วยเครื่องเล่นต่างๆ อย่างบานาน่าโบ๊ทเจ็ตสกีที่เป็นกิจกรรมทางทะเลเหมือนกับชายหาดบริเวณอื่นๆ จึงทำให้ชายหาดแห่งนี้ยังคงความเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนและการลงเล่นน้ำที่เป็นส่วนตัวเป็นอย่างมากเพราะมีระดับน้ำทะเลที่ไม่ลึกมาก มีหาดทรายที่กว้างขวางขาวสะอาด เหมาะสำหรับเด็กๆที่ชอบเล่นก่อกองทราย หรือหากจะนั่งรับลมเย็นๆนอนอาบแดดพร้อมครอบครัว ก็สามารถเลือกทำเลได้ตามสะดวก เรียกได้ว่าเสน่ห์ของสวนสนประดิพัทธ์คือ ความสวยงามของเม็ดทราย น้ำทะเล บรรยากาศที่เงียบสงบร่มรื่น ด้วยทิวสนประดิพัทธ์ตลอดแนวหาดเมื่อหันไปมองทางด้านซ้ายจะเห็นเขาตะเกียบตั้งตระหง่านอยู่ และทางขวาจะเป็นเขาเต่า นอกจากนี้ยังมีทิวทัศน์ของเกาะสิงโตและเกาะเต่าที่ตั้งอยู่เบื้องหน้าอีกด้วย และในยามเช้าตรู่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่จะพาครอบครัว นั่งชมดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้า เห็นน้ำทะเลและเกลียวคลื่น ถูกแสงแรกของดวงอาทิตย์ขึ้นมาสาดส่องกระทบผิวน้ำและหาดทราย สวยงามเกินคำบรรยาย
So high. End of the day, remember the days when we're close to the end and wonder how we made it through the night. The end
ความสวยงามคุณสมบัติทั้งหมดนี้ คือชายหาดที่มีสถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกสวนสนประดิพัทธ์แห่งที่1และแห่งที่2ตั้งอยู่ ทีมข่าวจับประเด็นข่าวร้อนรายงาน
Forever, let it be. Always.
คุณผู้ชมคะเมื่อกี้นะคะ เราก็ได้ไปเกริ่นกันแล้วนะคะ ถึงเรื่องราวของธรรมชาติและก็ความงดงามของสวนสนประดิพัทธ์ค่ะ ซึ่งสวนสนประดิพัทธ์นะคะ ก็เป็นที่ตั้งของสถานพักฟื้นและก็พักผ่อนของกองทัพบกค่ะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน2แห่งนะคะ และที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือแห่งที่2ค่ะ ซึ่งในแห่งที่2นี้นะคะผู้บัญชาการทหารบกค่ะท่านมีดำรินะคะให้ปรับปรุงแล้วก็ดำเนินการขึ้นเพื่อให้ข้าราชการกำลังพลต่างๆนะคะได้มาใช้พักผ่อนกันค่ะซึ่งนอกจากนี้นะคะไม่ใช่เพียงแต่ข้าราชการเท่านั้นนะคะในส่วนของประชาชนทั่วไปค่ะท่านก็ยินดีนะคะที่จะให้มาใช้บริการที่แห่งนี้ด้วยค่ะและในวันนี้นะคะเราจะไปติดตามรายละเอียดนะคะว่าที่แห่งนี้มีความงดงามแล้วก็ได้เตรียมอะไรไว้สำหรับประชาชนหรือกำลังพลที่จะมาพักผ่อนบ้างเราจะไปคุยกับท่านผอ.นะคะคือท่านพลเอกปัทมพงศ์ประถมพัฒน์กันค่ะ
To the end and wonder how we made it through the night. The end of the day, remember the way we
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับท่านพลเอกปัทมพงศ์ประถมพัฒน์ค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการบริหารพื้นที่สถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกสวนสนปฏิพัฒน์แห่งที่2นะคะและก็ศูนย์พัฒนากีฬา